สวัสดีค่ะ ติดตามรับชมช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ วันนี้ป้าอรก็จะพาคุณ FC นะคะ มาดูนะคะ มาดู ต้นชะอมนะคะ ต้นชะอม ว่าออกยอดยาวขนาดไหนนะคะ รอบรั้วนะคะ รอบรั้ว อันนี้ก็เป็นอ้อยนะคะ อ้อย กล้วยป้าออนก็เพิ่งปลูกได้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวก็จะทยอยปลูกไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ก็ต้องเกี่ยวข้าวก่อนเนาะนะคะ นี่ค่ะมาดู ต้นชะอม นี่นะคะ ยอดชะอม ขึ้นยาวแล้วนะคะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวตามป้าออนมาค่ะ อันนี้ก็เป็นไผ่นะคะ ไผ่นี่ป้าออนก็รดน้ำอยู่นะคะ เมื่อเช้าเนี่ย นี่นะคะ ยอดชะอม ยอดยาวค่ะพ่อแม่พี่น้อง นี่นะคะ นี่แต่ยอดเงาๆค่ะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ก็ขึ้นไปเจาะไปแจ๊ะนะคะ ปลูกใกล้ต้นไม้เนาะนี่นะคะ ใกล้ต้นไม้ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวป้าออนก็ค่อยๆค่อยๆปรับพื้นที่นะคะ คือจะตัดต้นไม้อยู่นะคะ อันนี้ก็ใต้ต้นไม้เหมือนกันนะคะ ยอดชะอม งามค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะ ก็ต้น อยู่ข้างๆรั้วนะคะนี่นะคะ ขึ้นยาวแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้อง งามค่ะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยว ป้าออนจะเอาปุ๋ยมาใส่อยู่นะคะ จะเป็นปุ๋ยคอกนะคะปุ๋ยคอก อันนี้ก็แตกประเจาะไปแจ๊ะค่ะ นี่ค่ะยอด ชะอม ป้าก็ยังไม่ได้เอาปุ๋ยมาใส่เลยนะคะ เดี๋ยวป้าเกี่ยวข้าว เสร็จสับเรียบร้อยเดี๋ยวป้าก็จะทยอยเอาปุ๋ยคอกมาใส่นะคะ ปุ๋ยขี้วัวขี้ควายนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะที่ป้าออนพูด ไม่สุภาพนะคะ นี่นะคะ กำลังแตกยอดมางามค่ะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้คือ อยู่ใกล้รั้วนะคะใกล้รั้ว ติดถนนนะคะติดถนน เดี๋ยวอีกหน่อยนะคะป้าออนก็จะพัฒนาตรงนี้นะคะให้เป็นแปลนนะคะ รั้วนะคะ นี่นะคะ ยอดใหญ่ยอดใหญ่ นี่นะคะ เดี๋ยวป้าออนจะพัฒนา ให้เป็นแปลนนะคะ นี่นะคะ อันนี้เป็นรั้วนะคะรั้ว เดี๋ยวเกี่ยวข้าวเสร็จก่อนนะคะป้าออนก็จะทำให้เป็นแปลนนะคะ ต้นสาบเสือเยอะค่ะ นี่นะคะ ขึ้นมางามแล้ว ยอดใหญ่ค่ะยอดใหญ่ เดี๋ยวป้าก็จะทำความสะอาด ข้างรั้วนะคะ ข้างรั้ว ก็จะมีสายไฟเขาด้วยเนาะนี่นะคะ เวลาเราตัดต้นไม้เราต้อง นั่นสายไฟด้วยนะคะ เพราะว่ากลัวเนาะกลัวโดนสายไฟนะคะ นี่นะคะ งามค่ะ งามค่ะ งามทุกต้นเลยนะคะ